แดดเดียวหรือว่าเมื่อวานตากเครื่องมือเนี่ย ยังค่ะมื้อเจ้าขามามามาตำใส่บกกอกหน้าอีปูดอง
บ่ผิดหวังเลยกินน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะเปิดไม่ไปน้องเช็คก่อนค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะมากินแซลมอนส้มตำนะคะ บรรยากาศแดดแดดพี่น้อง ไปดำหน้าขึ้นมานี่เป็นร่มเลยเมื่อเจ้าเอ้ย กินกับทองแซลมอนทอด หนังปลาแซลมอนทอดพี่น้องทอดใหม่ๆกรอบๆตากแห้งๆแดดเดียวพี่น้องแดดเครื่อง แดดเดียวหรือว่าเมื่อวานตากเครื่องมือเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ทอดกรอบๆแล้วก็แซลมอนสิ้นบักย่างค่ะมื้อเจ้าขามามามาตำใส่บักกอกหน้าอีปูดอง ขาดไปเลยกับตำบักหุ่งอะพี่น้องไปใส่กับกินซะก่อนแก่วินรถวินล่า คุณน้ำแตกซัวๆอู้ยแสบแห้ง
เสียงไก่ เนี่ยตัวหนึ่งแบบ
มาพี่น้อง มึงเอาไปซิม
แซ่บแซ่บนะ
ให้เขาซิมแต่ของเขาเต็มถาดเพราะเขา
ไม่ห้ามส่วนนี้ ศูนย์ประสาน
ถึงจะตากแดดไม่ถึง
ชิมมาชิมปลาแซลมอนเลยเร็วไม่เอาให้เหรอ เดินไปทางนู้นเดินมานี่ก็ได้
ยังออกมั้ง
มาชิมนี่อร่อยมากเลย
มานั่งเลยไปเฝ้าไก่
ชิมมันเนี่ยอร่อยมากเลย นี่แหละที่จริงๆบอกหอมอะไรอ่ะนี่แหละหอมอันนี้แหละชิมดูดิอร่อยไหม
อร่อย
นี่
ใจก่อน
เก็บก่อนกินไว้เอาไปล้างมา
สองวงพี่น้อง
แซ่บแห้ง อร่อยไหม อร่อยเนาะ บอกแม่ wern ซื้อมาให้อีกนะแม่ wern
อืม อืม
แม่ยังกับแม่
จานจะมาหุ้งของใช่คะ แซ่บเลย
มา ผมก็ไม่กลัว
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาพอดีครับ ไปบอกพ่อแมว รอก่อนแป๊บนึงบอกว่า
เห็นมาเลย
เงียบๆบอกว่าเงียบๆก่อน เงียบๆอย่างนี้
พวกเผ็ดอยู่ตัวนี้
เสียบได้พอดีค่ะ
เหมือนถ่ายคลิปอยู่หรอ
แต่ก็มัน
ถ่ายคลิปอ่ะอะไรนะ
อร่อย
เหยียบโทรศัพท์กู
อะไร เอา ทำไม
พอพามันจะไปซื้อพิซซ่าให้ลูกไปจักหน่อย
โอ้ยให้ตัวตี อะไรนะ
เช็ด
นี่มันอยากคือพาสต้า พิซซ่า เอามาให้ฉันกิน
นั่งลง
ไปชื่อ
ผัว ผัวมาแกะนี่ให้ลูกหน่อยผัว
ดุย
มั่งเลย
แม่
โอ้ยดาดีว่าจันบ่เคยว่าเอิ้นดาดีจักเทื่อ ผัวมาแกะพิซซ่าให้ลูกกินหน่อยลูกเดียว
Daddy
ผัวมาชิมนี้อร่อยมากเลย ปลาแซลมอน ทอดสุกแล้ว
Daddy
เกียบก็ดีค่ะปลาแซลมอน
แต่นี่ตาเปลี่ยน
นัวค่ะแซ่บมาก กินกับข้าวพอดีเลย
อย่ามาตาเปลี่ยน
แม่เบิร์นทำงาน แม่เบิร์นทำงาน
ยึดพิซซ่าเด้อบัดนี้เด้อ
เชิญแม่เบิร์นทำงาน
เทนจะคำไม่เทนส้มตำ เยอะ
โอ้ยแล้วมาหลังก็เรามาจูดทางนี้กัน
อีปูดองได้ปั่นกันผู้ละโตพี่น้อง
ชวนอันนู้นของแม่เบิร์น
อีกแล้วเหรอ
เอาละเสียงนกแก้วนกขุนทองกระจอก
เดี๋ยวพ่อแมวเปิดก็ได้กิน ขยับออกไปข้างนอกอีก เดี๋ยวพ่อแมวเปิดได้กินทุกคนครับ
มาตรงนี้แล้วพวกมันจะไว้ตรงไหน
กินน่อง กินน่องดีค่ะค่ะ
เนี่ย เจียว
ทิ้งกล้ากินไหมทิ้ง
ยาย
เฟรนช์ฟรายนี่ เฟรนช์ฟรายนิดเดียวเองเหรอ เฟรนช์ฟราย
เบาๆ แม่เบิร์นทำงานห้ามพูด
ห้ามได้ก็บ่ฟังบัดนี้ เผ็ดๆนี่กูตีคนบัดนี้ละ
ตาป๊อปเยอะขนาดนี้เลยเหรอมามี ถ้าจะกินหมดไหมอ่ะ
โอ้เผ็ดค่ะ
เดี๋ยวสิ อันนี้แม่นี่มา
โอ้พี่น้องเอ้ย แดดแดดมึงเจ้าหาแดดเอา สนิทว่า เหงื่อไหลน้ำหองนมนี่พี่น้องขีตาแร่น้ำงามของงามขางามแขนนี่ออกหมดค่ะ อันนี้เป็นซอกเป็นลืบ <laughs> เหี้ยออกแตกพี่น้องมั้งเนี่ยโอ้ย มันฮ้อน
พิซซ่า ยำนะ น่าเกลียด
เอาจานมาทำไมสองอันสามอันเกินหมด
สักสอง สองกับสาม สักสอง สามหนึ่ง น้อยอ่ะ น้อยอ่ะมันจะเกะอ่ะเกะไม่ได้อ่ะกินแบบนี้ กินแบบนี้ไปเลย
แข็งแล้วลูก
นี่นะนี่คือ
แมว
嗯，你
ไม่แก่
จุดนึงกำลังกินอยู่แบบ เห็นบ่
น้องค่ะ
เนี่ย
จะกินปลาแซลมอนกับข้าว
อยู่นะถ้าไปอยู่ก่อนที่ยัง
จุดนึงกำลังกิน
มามาเลย
แมวเห็นแต่หำ
มามา
จุดนึงก็อยู่พุ่นค่ะ
มา
เออ
เอาไหม
บ่
อ่า
โอ้
ทิ้ง
ทิ้งเอาไม้ไปกินสิ
ดูที่ไหน ไหนอ่ะ
ป้าพี่น้องแซ่บแห้งแหมตำบักหุ่งแบบนี้เดี๋ยว ใช่ปะ
คือ
เผ็ด
ปลาแซลมอนถ้ารู้กินนี่จะบอกชอบมากเลยแซลมอนอ่ะ
โอเคเนาะ
กินมาว่าโตโตสวยนะครับ
กลุ่มจริงๆแล้วเหรอ
หืม
กลุ่มจริงแล้วเหรอ
ฟังที่เหนือเชื่อน้อง ไหนเ点ที่เหนือเชื่อ那边放
เออเดี๋ยวเขาเอามาให้น้อง
แม่แม่มา
มะกอกเพิ่ม
เติม
อะไร
แมวค่ะ
拿一点拿一点。
อะไรน่าจะมากินพิซซ่า
ลองกินนะกินนะ อร่อยมากเลยรอบนี้นะ
อร่อยไหมทุกคน
เอาบะลองปลาแซลมอน เอาปะ
บ่
ไฟฟ้า
ยังอยู่
อุ้ยแซ่บ แซ่บแฮะ กินผู้เดียวบ่ทานนึงเลยมัน
เพื่อเปิดเพลง เปิดยัง
อันนี้บ้าน
จริงๆเอาไหม เอาไหม ไม่กินพิซซ่าเหรอ
ผักไม่ได้บ่ายเลย
เนี่ย
น้ำอะไรนะ น้ำอะไร
เรา
ยังเสือ ยังเสือ ยังเสือ
โคล่า
ไม่ใช่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ลืมผักไปพี่น้อง
Coffee อะไร ชีสนิ่มมากเหมือนพิซซ่าเลย
อร่อยไหมเชิญ อร่อยไหมครับ ไม่มีขอบคุณแม่ wern เลย ขอบคุณครับแม่ wern
เราคือแล้วแม่เบิร์ด
ได้กินอะไร
แล้ว
น้องมันมา
ไม่เผ็ด
เอาไหม
ไม่เผ็ดเผ็ดนิดเดียวอ่ะ
เอาไหม wern wern เอาบนน้ำ น้ำอะไรแม่
นี่น้ำ น้ำกูไม่ได้เหรอ
น้ำมันเลย
ว่าน้ำโคล่า
แล้วก็บอกให้เมียกินน้ำเลมอนมาสั่ง wern เลมอน
อุ้ย ไม่อยากกินหอยผู้บ่าวเก่า
มาแล้วมาพิซซ่า
น้ำเลมอนซื้อมา
เดี๋ยวจะกินหอยผู้บ่าวเก่า
อะไรที่มันใช้อะไรอ่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เผ็ด
ไม่อ่านแบบป้ากินพิซซ่า
Yes.
จะยอมเหรอพี่น้องเอาเนี่ยมันเผ็ดกินน้ำมันเติมลงไปว่ามันสีซอยจะกัดปากเผ็ดก็ไปเนี่ย
แม่
他你是喜欢什么？你跟我一样的。阿爸他说什么都跟我一样喜欢的东西。你喜欢蓝色吗？
对啊，不用加油，
我也是喜欢蓝色。
我喜欢蓝色、白色。
我喜欢蓝色跟黑色。
我喜欢黑色、
因为他的爸爸黑色，所以他喜欢黑色。
这个可色，OK。
อาบน้ำไปเจอกับสองข้าง
อาบแล้ว
知道为什么我会？
สองข้างขนาด
ข้างยังไม่อาบ
เอาข้างไปไม่พอไหม
แม่ ชอบสีม่วงชมพูแล้วก็
对
สี
什么？你不要吃这个吗？
青色
你喜欢吃那个啊？一样的啥呀？
哎，他们喜欢青色。
绿色，青色。
啊？
โอเค
昨天你都喜欢吃，我也喜欢吃。
对。
โอ้ยพี่น้องค่ะ ไม่เห็นหงเห็นไหมยังสิมันไม่เห็นหงเลยพี่น้องมันเหลี่ยมตาแดดคักก็ยังไง
来吃两个。
หัว
很高啊。
คัก
เออใช่มันชอบไง
สิไปแล้วค่ะมุ้เจ้าค่ะเด็กหน่อยเขาเซลเลยอยากมุ้เจ้าอย่างไร <laughs> มันหลายคนเนาะค่ะเนาะไปหามเขาบ่อยบอกเขากับหามก็ได้ซ้ำหามค่ะเด็กหน่อยเนาะมันบอกว่าฟังดอก
คนชอบกินเหมือนกัน
สิไปแล้วเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่ก็ได้บ่ได้กระพาดบ่ได้พี่น้องที่ซีเฮ็ดคลิป แต่บกคุงคือเก่าแซ่บ ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสิไปแล้วพอกันไม่คลิปหน้าอันนี้ก็สิไปเล่มต่อพี่น้อง
你喜欢
ฮ้อนสีใหญ่นี้แต่บางนี้มันแดดคันไปอยู่บางทางในได้อยู่แต่แสงบ่มีค่ะพี่น้อง มืดก็เลยได้มาอยู่บางนี้บางนี้ก็ห่มอยู่แต่ว่ามันยังแดดไหมพี่น้องมันไกลแดดนั่นแหละค่ะไปรอเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ โอ้กูเพชรตู้ยังเฝ้า